ครับก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาเงินจากแอป หมูมาแล้วนะครับผมนะใครที่ยังไม่รู้ว่าแอปหมูมาแล้วที่เราเล่นไปวันๆนะครับผมนะสามารถหาเงินได้วันละ500ถึง 1,000 บาทนะครับผมนะเฮ้ยไม่ใช่ต่อวันสิต้องเป็นหาเงินได้นะครับผมนะอย่างแรกนะครับให้เราไปโหลดแอป Cashzine มานะครับผมนะเนี่ยครับ นี่ครับผม ให้เราสมัครล็อกอินผ่าน รหัสเกมพวกหมูมาแล้วนะครับผมนะที่เราล็อกอินเกมมาหรือ Facebook ก็ได้นะครับผมนะ ให้เรามาเก็บแต้มนะครับผมนะเก็บแต้มคือตรงนี้ คือรหัสคำเชิญนะครับ เนี่ย28632661นะครับผมนะให้เข้ามาที่ใส่นี้ครับผมรหัสคำเชิญตรงนี้นะครับเนี่ย ใส่รหัสคำเชิญ แต่ว่าของผมใส่ไปแล้วนะครับผมนะของบางคนที่สมัครใหม่ที่ยังไม่รู้ว่าเกมนี้มันหาเงินได้นะครับผม ให้มากรอกตรงนี้มันจะได้รับอยู่ประมาณ 8,000 กว่าชิปนะครับผมเนี่ยวันนี้ผมได้มา 9,119 ชิปนะครับผมเนี่ย การถอนเงินของแอปหมูมาแล้วนะครับผมนะ ให้เรามีแต้ม ครบนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็น PayPal ไม่เกี่ยวนะครับมันจะเป็นค่าโทรนะครับเนี่ย500ถึง 1,000 บาทนะครับเนี่ย สะสมตรงนี้นะครับผม ถ้าสังเกตนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาคำว่าชวนเพื่อนนะครับผม มันจะมีคำว่านำเสนอข้างบนนะครับผมแล้วก็เลื่อน เนี่ยแอปเนี่ยครับผมเนี่ยลองแล้วก็ได้รับเข้าไป แป๊บหนึ่งนะครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เนี่ยมันจะมีแต้มอยู่ตามเกมต่างๆนะครับคือผมเล่นหมูมาแล้วมันจะมีตรงนี้นะครับผมจะได้รับมาเนี่ย 58,800 ชิปนะครับผม คือเล่นให้ครบนะครับเนี่ยเข้าไปอ่านดูเปิด และอันเนี้ย เล่นเกมโจมตีเนี่ย ให้ได้7หลัง นะประมาณเกมเนี้ยให้ได้7หลังคนที่เคยเล่นมาก่อนนะครับที่เล่นไปวันๆสามารถหาเงินได้เงินค่าโทร500ถึง 1,000 บาทนะครับผมนะ โอเค จากเราดาวน์โหลดเสร็จนะครับผมก็ไป โหลดเกมหมูมาแล้วมานะครับเนี่ยก็เกมเนี้ยที่เราเล่นไปวันๆเนี่ยครับ ก็มาสปินไปตามเล่นๆนะครับ ดีกว่าเราเล่นไปวันๆหาค่าโทรเล่นนะครับผม เนี่ยนะครับประมาณเนี้ย ให้ได้บ้าน7หลังก็คือบ้านใหญ่นะครับเนี่ยบ้านใหญ่ตรงนี้ และแอปนี้สามารถหา ชิปจาก ที่อื่นได้ก็เข้ามาอ่าน ข่าวพวกนี้นะครับผมนะอ่านข่าวพวกนี้ก็แค่คลิกเข้าไปแล้วก็มันจะมี วงบวก20เหรียญนะครับผมให้เราดูไปเนี่ยมันจะมีวงเรื่อยๆเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ เนี่ยหมุนไปถ้าครบก็รับไปอีก20นะครับผม แล้วเหรียญทั้งหมดก็จะมาสะสมกันนะครับผมตรงนี้ คนที่เข้ามาสมัครแอปนี้ใหม่ๆก็ ให้ใส่รหัสคำเชิญนะครับเนี่ย286นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับผม โอเคตรงนี้ มันจะได้รับอีก 8,000 นะครับผมให้สะสมตรงนี้ยอดแล้วก็ไปถอนนะครับ ถอนทาง PayPal ได้กับแลกค่าโทรได้นะครับผม ใครที่ยังไม่รู้นะครับผมโอเคก็มาบอกแค่นี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย